มาดามติ้งจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูใกล้ๆค่ะ
Cool. Cody, turn. Yeah, that's pretty nice.
จะเป็นอะไรตามเข้าไปดูนะคะ
Нет, может, надо осторожно.
Oh, I can go.
We're just gonna go out.
Okay.
Okay, there's no space there. Too many people.
Yeah, be careful, okay? ทางชันมากค่ะคุณผู้ชม มาดามติ้งกับสามีล้มหลายครั้งแล้วนะคะ ลื่นล้มหลายครั้งละขาตั้งกล้องหักเลยค่ะคุณผู้ชม อันนี้หักเลยค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มาดามติ้งพามาเที่ยวที่ Johnston Canyon อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ จะเป็นจุดท่องเที่ยวที่ popular มากๆเลยค่ะ นักท่องเที่ยวก็นิยมมาเที่ยวกันมากๆเลยนะคะ อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแบมนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้ลงเขานะคะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ ลงเขา คงใกล้เข้าเขตแคนยอนแล้ว ติดตามคลิปของมาดามติ้งก็เหมือนได้มาเที่ยวนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเก็บภาพให้คุณผู้ชมชมได้อย่างละเอียดเลยค่ะ เส้นทางการเดินทางจากแบม เข้าสู่ Johnston Canyon นะคะ 11 กิโลค่ะ จากถนนใหญ่ถนนสายหลักนะคะ ของแคลการี จัสเปอร์ เราจะมาแวะที่ เลี้ยวขวาที่ แบมค่ะ ชมบรรยากาศสองข้างทางนะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม ป้ายบอกว่าถึงแล้วค่ะ Johnston Canyon ข้างหน้านี่ค่ะ ก็มีคนมาเที่ยวเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมฝรั่งเขาไม่มายนะคะว่า จะเป็นฤดูร้อนฤดูหนาวก็มาเที่ยวกันได้ค่ะ ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้เกือบหลับ
เตอร์มีหมาข้างหน้าด้วย เตอร์จะไปสู้กับเขาไหมนั่น
กัดมัน
No more hate. Just admit that you're just
มาดามติ้งจะพาคุณผู้ชมไปชมหิมะที่เกาะตัวกันเป็นน้ำแข็งนะคะคล้ายหินงอกหินย้อยนะคะ ที่ Johnston Canyon ค่ะ ติดตามรับชมด้วยกันนะคะคุณผู้ชม
Build a better place. If we can just find a way, then we can live a better day.
เรามาถึง Johnston Canyon แล้วนะคะ โอ้ มีหมาป่าด้วยเด้อ มีหมาป่าด้วยเด้อ ฮันเตอร์ระวังเด้อ
Then we can live a better day. Then we can live a better day.
Johnston Canyon ค่ะคุณผู้ชม Upper Fall โอ้ how many kilo?
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
Upper Fall, Lower Fall.
Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free.
ตรง
All together,
ถ้าเป็นฤดูร้อนนะคะ คุณผู้ชมด้านโน้นค่ะ จะเป็นลำธารของน้ำแม่น้ำนะคะลำธารแม่น้ำ
A better day.
ทางชันมากค่ะคุณผู้ชม มาดามติ้งกับสามีล้มหลายครั้งแล้วนะคะ ลื่นล้มหลายครั้งละขาตั้งกล้องหักเลยค่ะคุณผู้ชม อันนี้หักเลยค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็เริ่มเดินทางแล้วนะคะ ออกเดินทางจากแคลการีไปยังแบมนะคะคุณผู้ชม ไปถึงแบมก็
Thinking about you.
จากแคลการีไปถึงแบมก็ 133 กิโลค่ะ จากนั้นเราก็จะเลี้ยวขวานะคะ ไปยัง Johnston Canyon ค่ะ
Beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along?
And it feels so
คุณผู้ชมเห็นไหมคะเทือกเขาล็อกกี้ค่ะ ยาวเหยียดไปถึงอเมริกาเลยนะคะ
Doesn't matter how far.
ตอนนี้หิมะก็ยังไม่ละลายหมดนะคะ คุณผู้ชมก็ยังมีหิมะอยู่บนภูเขาอยู่นะคะ
Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter.
ก่อนจะถึง Johnston Canyon นะคะ เราก็จะผ่านแคนมอร์ก่อนค่ะ แคนมอร์ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะคะ
Beautiful day.
ที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะๆเลยค่ะคุณผู้ชม
I guess our hearts kinda lie. And it feels so right. It's like your love has gotten to me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way too deep, now I'm inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains.
คุณผู้ชมคะถ้าชอบคลิปของมาดามติ้งก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับมาดามติ้งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
Away, so you know my heart. My heart, my day. I love the way you know.
ตอนนี้เราก็เข้าเขตแคนมอร์แล้วนะคะ
Show me now and forever.
และมาดามติ้งก็จะมุ่งหน้าไปยังเมืองแบมนะคะคุณผู้ชม
Let you know that you're boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. I will love you every day. As long as you're in my arms, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy.
เราผ่านแบมมาแล้วนะคะ จากนี้ไปเราก็จะเลี้ยวขวานะคะ เข้าไปยัง Johnston Canyon ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงปากทางเข้าของ Johnston Canyon แล้วนะคะ ค่ะ ที่ Johnston Canyon นะคะ ปกติทุกครั้งมาดามติ้งก็จะมาช่วง summer นะคะ แต่ปีนี้ลองมาเที่ยวช่วงฤดูหนาวดูบ้างค่ะ หิมะก็ยังเยอะแยะเหมือนเดิมนะคะ ติดตามชมกับมาดามติ้งนะคะ เข้าไปได้วะเตอะได้เตอะ
No, taking turns.